สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนสิมารีวิวหน้ามื้อนี้ สิแล้วเด้อเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อนะอันนี้เบิ่งสิให้เบิ่งนี่พ่อแม่พี่น้องเขาสิแล้วแล้วตะกะตานี่ที่เฮาโลกมือนะเนาะโลกมือนะก็สาวคนก็ลายมือเติบอยู่นี่เดี๋ยวก็ย่างตานี่กะยังน้อยเดียวย่างสับนี่แหล้วเนาะหาก็ขึ้นแต่ลำหน้าแม่ยวงมาลำหน้าสวยมัน <laughs> เธอทำอะไรอ่ะ ไปเบิ่งพญาลานเก็บหอยก่อนพญาลานเก็บหอยผู้พี่น้องไปกันเลยมื้อนี้เราสิเก็บหอยเซอรี่ <laughs> สิมาขึ้นแต่ลำหน้าเดียวนี้แล้วพ่อพี่น้องเอ้ยกับพี่อัดคลิปบ่ได้ลงคลิปสองมื้อเลยเด้อ เอฟ ซี คิดฮอดเด้อเออผู้พญาลานเก็บหอยสาวสุกก็สิได้เก็บคนเดียวพญาลานนำเก็บก่อนนะเนาะพอดีเลยสาวสุกสิอัดคลิปเก็บหอยเซอรี่พี่น้องป้าทุเบื้องนี้แล้วบ่ได้เนาะยังให้หนึ่งอยู่เบื้องคันกะเอาพอก็สิบ่ได้ลำสาวสุกไก่สิแล้วล่ะพี่น้องพญาลานเราเก็บหอยเบิ่งเราสิลงเก็บหอยก่อนหน่วยใหญ่ๆเพราะว่ามันจะตบกินกับแจ่วนะแจ่วซีฟู้ดนี่หอยพี่น้องอู้ใส่ละหาเอาหน่วยใหญ่มันปลาพี่ตะกะได้บ่นี่พ่อป้าหน้าเราผูกกะเรายังบ่ทันใหญ่เนาะบัดหน้าสาวสุกขันเดียวละหน้าเขาตัวนี้บรรยากาศแดดเที่ยงเพลพี่น้องเอ้ยแม่ญี่ปุ่นก็ฮักก็ขึ้นคือกันแล้วสิไปใส่เดี๋ยวนะหิวกะคุพยาลานเก็บหอยเซอรี่ไปเฮ็ดแจ่วซีฟู้ดกินทุกคนอู้หอยเบาสำจังนี่แม่นอันดีผู้นั้นมีแต่หน่วยใหญ่ๆอ้าที่โต
ยังเคยห้อยว่า
<laughs> หอยเบาแม่นอิหยังก็บ่มันอิหยังเขาแบบว่ามันเข้าปากบ่หอยเบา <laughs> หอยเบา
โอ้โห
<laughs> อารมณ์ดีตลอดพี่น้องบ่ได้เมื่อยเนาะเฮ็ดหน้ากัน <laughs> บ่ได้เมื่อยหน่อย เบิ่งจัดกล่องหนาวสิเฮาก็สิเก็บคือกันแดดจ้าแดดแจ่มป้าบ่ได้ใส่กรุ๊ปผัดปะลืมเฮาลืมเอากรุ๊ปมานะทุกคนป้าสมเหตุคือเจิก <laughs> หน้าเหลือมอยู่
บอกพี่น้องว่าที่ผมมีเงินซื้อกับเขา
บ่มีเงินซื้อกับเขาบ่มีเงินซื้อแนวมาเฮ็ดกินโอ้ยลงเอากรุ๊ปเก็บหอยซะดิพี่น้องใส่หาหอยหน่อยใหญ่เด้อ
ตามธรรมชาติ
เก็บหอยกินตามธรรมชาติ มืดหรือเปล่าอ่ะ หอยเชอรี่ค่ะ หอยค่ะ <laughs> หอยเด้อพี่น้อง
อืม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 
เดี๋ยวปอปอนี่โอ้ยพ่อแม่พี่น้องมันมันอยู่น้ำกันนะนี่ดิป้าหน่วยบักกินใหญ่มันเลยสำเฮาสิกิน อาหารแบบธรรมศาสตร์เนี่ย <laughs> คือแต่ลำหน้าเก็บหอยมากิน <laughs> บ่ต้องมีหยังยากเนาะใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ไม่ต้องเปลืองเงินให้มากนะคะทุกคน นี่ โอ้ยลมเย็นๆ มันไม่ฮ้อนเลย พี่พ่อเอ้ย มันเกาะกันอยู่บอกลอยๆพุ่นนะ บัดอันนั้นก็มันกินเขาพุ่นนะนี่พ่อ อันนี้ก็ใช่นะฮะ ถ้ามันถึงเลแล้วมันเหลือแมบๆอยู่ อู้พี่พ่อเอ้ยมันอยู่ในห้องตัวนี้อีพี่ฮันดิ พี่ ป้อเออหอย <laughs> ป้าจังได้หอยหอยนะฮะหอยป้าตัว อ่ะป้าถูกอีกเลย อือหือ เยอะ เพียบ บ่ต้องหาให้ยากเนาะ โอ้ ใช่ละ โอ้เหมือดเว้ย ป้าน่ะค่อยเอาอันนั้นมาได้อพ่อเอ้ย หมกม่วงมา
ไม่ได้เกี่ยวที่ไหน
อู้หากว่าสิมากินข้าวอยู่ในบ้านหากว่า
ใครล่ะ
อีแม่สิเขาไปเบิ่งอะนะพวกกี้เราลบหั่นดิ สิเขามากินข้าวอยู่บ้านพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พญกี้เราลบเนาะเราย่างพญกี้เราบ่เห็นหุ่งเราย่างเราก็ลบนำกลางบ้านก็ได้ เรื่องนี้คือสิบ่มีดอก ป๊าดโธ่ บรรยากาศดีเว้ย มันลบเนาะมันก็บ่ฮ้อนปานใด
หัวแตกว่าเพิ่นอย่างนี้
จักเด้หั้นว่าแม่ทะวงบ่เลือดออกบ่พญกี้ก็ล้มพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาสิเข้าไปกินข้าวอยู่ในบ้านเนาะ บาสิมานั่งกินข้าว เอาหมกม่วงมาคักแน่ว่าสิมากินสมกับพญาลาน เห็นมื้อนั้นตำแจ่วแจ้ซื่อๆบ่มีแนวกิน มื้อนี้ซื้อหมกม่วงมาซะ คันว่าบ่ได้กินดอกสิไปกินอยู่ในบ้าน
ไปแล้วปะ
ไปไป
เก็บแห้งลายได้หอยที
<laughs> สิบ่ได้มื้อ เฮาสิบ่ได้มื้ออันดอกเนาะ ป้าพ่อพี่น้องเก็บข้าวเดียวพุ่นน่ะ ก็ลายมาอู้สามสิต้ม เฮาสิบ่ได้ต้มโลดเนาะเฮาสิไปค้างไว้ บ่แม่นไปค้างใส่ในห้องเลยเนาะ <laughs> ค้างแช่น้ำไว้เนาะคืนหนึ่งมื้ออื่นเฮาสิต้มกิน มื้ออื่นเฮาสิมาในเบอร์สันแจ่วซีฟู้ดกับหอยเชอรี่ว้า มื้ออื่นเฮาสิต้มหอยเชอรี่กินกับแจ่วซีฟู้ดเนาะ โอ้ย เมื่อยพี่น้องเอ้ยก็ขึ้นแต่ดำนา <laughs> อย่าปรุง
ขามาละละ
ฮะ เอาอยู่นี่ก็มีบ่นี่หอยนี่ มันหัวบ่ ถือขาตั้งกล้องมาคักแน่เนาะสิมากินสมคักๆหน่อย สิได้เข้ามาในบ้าน พ่อเนี่ยมากล้วย กินไหม อุ้ยล้างมือเลยบ่ดิ ล้าง สภาพแต่ละคนเนาะ
มองซุกกัน
ม่วงสุกกับเมื่อ
โอ้ขวดท่านในซุกเลย
บ่สุกบ่ มาสวยหนาอยู่เฮือนหรอก <laughs> แม่ เป็ดพญานาคมีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อพี่น้อง โอ้ ไผสิมาลำหน้าซอยแล้วก็มาเด้อผู้เป็ดตัวบักใหญ่ๆมา ป๊าโธ่โอ้ my god
เราจะมาลำหน้าเรามามาบอกเป็ดตัวใหญ่
นี่นี่มาเบิ่งเป็ด <laughs> ตัวบักใหญ่ๆมันนี่ มาลำหน้าแล้วสิต้มให้เป็ดกิน <laughs> บ่แม่นสิต้มเป็ดให้กินนะ คือว่าเลยหน้าก็สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย มาก็มาเด้อหัว อิหยังแม่ข่อยได้ถือมามากล้วย เมนูเราเอาให้ เมนูเอาให้ออกมา เอามาให้เจ้ากิน
ไปไปเมื่อไป
มีปุ สบายดีพ่อแม่พี่น้องก่อน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
กินยังอะนะ
มันจะนำหน้าขึ้นป่วย
<laughs> มีแห้งเลยมีแห้งเลยวะ
เมื่อย
<laughs> กินกล้วยก็มีแห้งเลยนะไม่ใช่ปรุงวะ
เมื่อยลำหน้าบ่ได้ออกง่ายโอ้
<laughs> เหมาเบิดเนาะผู้ใดก็ได้ ถือคาตั้งของมาคักแน่ บัดข่อยถือหมวกออกมาพร้อมเนาะ มาสิได้กินแกงหน่อไม้ สิได้เข้าเมื่อบ้าน ไปเบิ่งพญากีพญากีดม โอ้ย ตากแดดแมบๆพ่อพี่น้อง เฮาก็มาฮอดเนาะ มีปรุงกับพญาลันมาฮอดนะ เฮาสิปลดเกิบแล้วก็ไปเบิ่งพญากีเนาะแล้วล้ม โอ้ยปลดเกิบโบก่อน ปลดรองเท้าบูทก่อนนะ โอ้ย มันร้อนมากเฮาย่างตากแดดมาเปรี้ยงๆเลยนะ แดดเที่ยงๆ ไปบ่รอสาเนาะสิย่างไปเลยโอ้ยออกแดดจนตื่น สุดท้ายก็มาแกะเสื้อย่างตากแดดคือเก่า เฮามาฮอดเฮือนแล้วนะพี่น้อง อยากกินข้าวก็เพราะอยากวันนี้ พญากี้เราอยาก โอ้ย แดดแฮง
ไป สามตัวสามสิ่งตั้มเลย
มันหอเอ้ยมันหนาวอ่ะจังว่าอยากนอนพิงไผ
บัดมันบี้ไปแล้วจะมันบี้ไปย่ำไร
พญากี้อย่างพี่น้องเอ้ย แล้วลม เป็นจังไดจังลมไปเฮ็ดจังได
แม่แก่
อู้
แม่แก่ก็เงอะ
ฝนด้วย
แม่ต้นขำซองตัว
ฝน
ลมนะ
นอนเลยไม่อยู่เนาะ
ฝน
เออวันวัน
นี่นะ อย่างนะพี่น้องเอ้ย
มาเอาทานมาไปเอาแผ่นมาซักอย่าง
เจ็บใส่ล่ะ
เจ็บอันนี้กับนี่ เจ็บแขนมึงแห้งกว่านี้
เนี่ยบ่หน่อไม้มาต้มแกงกินเนี่ยไปใช้ล่ะ
แอว
จะลมอยู่เฮือนนี่บ่
แป้งงานก็แม่ได้ซื้อ ก็ไปง้อมซื้อซื้อเองแม่ก็เฉยๆเรื่อยๆไปซื้อ อันน่ะเครื่องในนะฮะ
เขาก็ท่านได้กินนะพี่น้องเอ้ย
เนี่ยเพิ่นบอกว่าเครื่องในเครื่องในนี่เด้เครื่องในทงสี่สิบก็เอา
เอาก็มาหอดเนาะ พยาบาลขี่รถมาหอดก่อน
มันมาเบิ่งมีแต่ปอดกับใส่อันนี้ตกอยู่ฮะ แต่ก็กินบ่ได้อันนั้นน่ะ
โอ้ เย็นดีบัดนี้มาหอดเฮือนนะ
เอาลงมากินโลดที่ แก้วมันก็เฮ็ดล่ะ
ไปใส่ละอีเมนูไปใส่
เมนูจะย่างไปเกียมแม่จังนั้นก็มาเนาะ
ขี่รถมามันอยากกู
ไปหึงน่ะ
ไพ่ไปเอาไว้นะอัด
นี่นะเอาในเฮือนผักคันนี่
โอ้
เอามาใส่ได้เฮาก็บ่ให้ใส่มันควนแผ่ตาเฮานี่
อย่าง หลมแล้วก็เอาอันนั้นใบอันนี้มาย่างมาใส่ไผ่ เจ็บก้นกับแขนพอยากีก็ล่ะ จักสิเฮ็ดอิหยังกินแม่เอ้ยตอนเพล คุณแม่สิเฮ็ดอิหยังกิน
เฮ็ดหยังต้มมันมันกินโลด
<laughs>
มันเช้ามันบ่เปื่อยเขาก็กินน้อยเดียว
ไปอาบน้ำก่อนแล้วมุนมัด
มันบ่เปื่อย
เป็นเงินกว่าไว้ให้เจ้าพัดมันไปชู้ซื้อหยังซะ
ใส่อีหน่อยมันเอาให้เฮาแต่พันหนึ่งไปซื้อยานางก็นี่ได้ในถุง
เออ
มันให้ข้อยพันหนึ่ง
บัดปิ้งไก่เด้ซะ
ปิ้งไก่ก็มันซื้อมันซื้อมา
ปิ้งไก่ปิ้งนึ่งบ่
มันเอาเงิน เออมันพอสองปีมันก็เอาเงินให้ข้อยพันหนึ่ง <laughs>
ให้มันได้ไปได้ขนาดมันเช้านี่
แม่ให้เช้าพันนะปิ้งไก่สองปิ้ง
ให้เอื้อยพันหนึ่ง <laughs> ให้เอื้อยพันหนึ่ง
เอา
ผสมควรกับมึงอยู่ดอกอันนอนตื่นสวย
มึงสะ
ว่าว่านี่ครับว่าแม่ให้
โอ้ยจะไปเวียดข้าวหนึ่งเขาก็ตื่นเด้
คู่เช่าหาพันเออให้คู่เช่าพัน
บ้านนี่หันขอในเงินซื้อป้ายค่าป้ายสิบพัน
ให้เพิ่นหาพัน อืม
อืมเพิ่นเอาป้ายมาบ่
ข้อยก็ให้เก้าพัน
ป้ายนะฮะ เท่าไรก็ป้ายเพิ่นน่ะ
แม่ให้
เพิ่นบอกว่าสิบพัน
แม่เงินได้ไปได้นางให้เช่าพันเมื่อตะบ่ได้คุมจักมือเอาให้คู่ได้เด้เพิ่นว่า
เออ
แม่ให้หาพันให้ค่าในคู่เช่าพัน มากินตอนแรกนี่ว่าหมดแล้ว กับแม่หนูเอาให้สิบพันก็ไปซื้อเอามีมากิน
อืม
เอามาส่งเขาว่าบ่บ่เอาหรอกเขาว่าเอาซะ มื้ออื่นน่ะจะขอเขา ใส่เงินบ้าเนี่ยเขาว่ามาซื้ออันนั้นได้มีก็ซื้อเขามี
โอ้ นี่เด้ขี้ดินพ่อพี่น้องขี้ดินเฮาเตรียมสิเฮ็ดเตาเนาะ แล้วหน้านี่ก็เปิดซึกเลย <laughs> พร้อมบวก
ให้สิบพัน
จักโหลดก็พอเจ็ดโหลดเนาะ
ซื้อมีตรงนี้
ขี้ดินเจ็ดโหลดพ่อพี่น้อง พอดีบ่มีเลินเลย
มีซื้อหนึ่งหกพันไปซื้อมีมาสองถุง
ซ้ำสิตี
มากินตอนมาตรงนี้
เขาเมียงมา
ฮะ มันเป็นแนวใดมันน่ะมันเป็นหินน้อยๆเหรอบ่
มันเป็นดินเหมียง
หินเหมียงเนี่ยอะไรบ่ โดดนี้ อู้ <laughs> เฮ้ยพี่น้องคือเบิ่งแต่กองหนึ่งยังไหลบักเทิงมันอันนี้เจ็ด เจ็ดกองเจ็ดรถพุ่นเนาะ รถหนึ่งเท่าไรก็เดียวนี้ฮะ
สองแสน
ป้ารถสองแสนน่ะเนาะ
สิขึ้นเต้าเลยปะสิ
สิโอ้ยเตาสิได้ขึ้นราคาแหละขี้ดินก็ขึ้นราคาพี่น้องขี้แกบก็ขึ้นราคา อิหยังก็ขึ้นราคาบ่ได้ <laughs> มาเตาเฮาตียัง สองพัน คือเก่าอยู่
โอ้ คือกันของคน ที่หาที่ มันบ่กินกัน
เช้าสึกสิไปอาบน้ำค่ะพี่น้อง
ยาก
เดี๋ยวสิมาถ่ายคลิปสิกินข้าวกับอิหยังนำมื้อนี้
สามพัน
จักสิได้อิหยังกิน
ดังไผ่ตกมาใหม่เถอะ
เออ แกงหน่อไม้กินมื้อนี้
เพิ่นอีนั้นมันก็เซยอยู่นอนนอนนับบ่
ถูกมันเตะ
ไปอาบน้ำก่อน
โอ้ย มัน
สิไปเอาใบนัดกับพ่อใหญ่ล้านพ่อพี่น้อง ใบหนาดไปย่างพ่อใหญ่กี้ก่อน บ่ใส่นะบ่ย่านดำ มา เราสิไปเอาใบหนาดนะทุกคน <laughs> ค่าเละก็บ่ได้ สิเอาใบหนาดไปย่างพ่อใหญ่กี้ถ้าได้ออกไปเอาหน้าซ้ำ มีดเฮาเอาเลยแต่ว่า ไปเลยลูกพี่ <laughs> แบบบ่ใส่เสื้อกันยาวโอ้ โซ่ โซ่แดดก่อน ป่าใบหนาดนะพุ่นน่ะป้า นี่ มาใบหนาด ไปย่าง เขาเอาใบอันนี้เนาะไปย่างเวลารถหลุมรถหยังเวลา เราย่างเจ็บเอวเจ็บหยังเราก็เอาอันนี้ไปย่างแต่บ่รู้ว่ามันดีจั่งใดเนาะ คิวได้ใบอันนี้เรา ตัวป้าตากแดดสู้ไปสู้
อืม
ผ้ามีดตัวนี้พอดีมีดเขาเลยเนาะเอามาพันเหมือน
ยามคน ไปหยอกนะ
ฮะ ยามพุน
อืม ปุ่มมันเป็นแบบนี้นะ นี่แหละนี่แหละนะ
เฮ้ย ทำไมมันแดดอย่างนี้อ่ะ <laughs> อีฟอจนเราแรง <laughs> อู้ เออคือเห็นไปเก็บกาแฟเนาะดวงมันกันอันนี้มันหักแนวนี่ เอาเต็มนี่เลยนะ
จับดีๆดิ
โอ้ขี่รถก็บ่ฮอดไปหรอกมายืนเอานี่ได้แฮ่งฮอดเต็มแล้วทุกคนเฮาสิเมือแล้ว
มันสิกระจาย
<laughs> กระแจรถบ่เอาให้เอาไปทางหน้าบ่อวยรถก่อนอู้มันหยังโซ่แหลกมาเอ้าคักเนาะ
ปริงเลยเข้าทางมาใด
มาเนาะทุกคนมาฮอดแล้วมาฮอดเฮือนมาแต่ไวนาด
หัวเขาจะมาเฮ็ดกายหัวก่อน
ไปกับพ่อใหญ่ละ
แนวดินบ่เป็นเขาได้แถว
นี่เนาะพ่อใหญ่กี้ได้ยังอย่างอยู่
เขาอยากง่ายก็ง่าย
ไปเอาใบหนาดมาให้เราอย่าง
โอ้เราเว้าสบายเพราะว่าปันกันแล้วบ่ยากหรอกแต่ว่าดินเขา
กาตั้งกล้องก็จะสิว่าไหว
เจ้า
เฮาสิปิดคลิปเนาะพ่อพี่น้อง
ซักมากกายเขตกายแดนก็บอกเขาเอ้ย
คลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะ สาวสุกะ เก็บหอยมาแต่หน้าแล้วก็ไปเอานะไปเอาใบหนาดมาให้พ่อใหญ่กี้เราอย่างคลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะทุกคนพ้อกันคลิปหน้าหน้าสาวสุกก็แล้วแหละใกล้สิได้ไปดินอยู่บ้านบ่าวน้อยแล้วทุกคนบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าเนาะ
กายเลยได้ แต่ว่า